สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 71 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 71 วันนี้ก็คือ ไบรท์วชิรวิชญ์เด็กคนนี้มีทัศนคติที่ดีมากและมองโลกในแง่บวกสุดๆค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ว่าน้องไบรท์มีไปออกรายการฮึบทอล์คค่ะทุกคน คือวันนี้ไบรท์วินน่าจะแยกกันทำงานหลังจากตัวติดกันทำงานด้วยกันมาหลายวัน วันนี้เจ้าคนพี่ก็อัพสตอรี่รายงานน้องตั้งแต่ตอนสายๆว่าตอนนี้อยู่กับลูกสาวของเรานะ ลูกสาวของเรานวดให้พี่ด้วย ลูกเราเก่งไหมอะไรประมาณนี้ แล้วช่วงบ่ายโมงกว่าๆเจ้าคนน้องก็อัพสตอรี่รายงานคนพี่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะทำผมนะพี่ วันนี้พี่มีงานก็สู้ๆนะ อะไรงี้ ค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้ไบรท์มีไลฟ์กับรายการ ฮึบทอล์ค ซึ่งรายการนี้มีพี่อ้อยกับติช่าและเตตะวันเป็นพิธีกรร่วมกันค่ะ ซึ่งในรายการวันนี้น้องก็ได้มาเล่าประสบการณ์ฮึบต่างๆของตัวเอง ซึ่งน้องก็ได้เล่าเรื่องที่ตัวเองทั้งเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก ถ้าไม่แบ่งเวลาให้ดีๆ ซึ่งอันนี้พี่ชมโคตรนับถือความฮึบของน้องมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นพี่ชมเองคงทำไม่ได้แน่ๆ เพราะเวลาการเรียนกับการทำงานมันตรงกัน มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก และต้องกดดันสุดๆแน่ๆ เพราะงานที่ต้องทำก็ต้องทำให้ออกมาดีที่สุด การเรียนก็ต้องตั้งใจ เพราะเกรดที่ได้จะต้องไม่ต่ำกว่า 3 เพราะไม่งั้นทุนเรียนที่น้องได้รับมาเขาก็จะถอนทุนไป ทุกคนคิดดูดิ ว่าน้องจะต้องใช้ความฮึบความพยายามมากแค่ไหน แต่น้องทำมันได้ดีทั้งคู่เลยอะน้องสุดยอดมากๆ และตอนที่น้องคนหนึ่งโทรเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องโดนคุณครูบูลลี่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาและเพศสภาพ น้องให้คำแนะนำได้ดีมาก และวิธีที่น้องบอกมันดูซอฟต์สุดๆ ซึ่งทำให้เราได้เห็นเลยว่าน้องเป็นคนที่อ่อนโยนมากจริงๆ ถึงบุคลิกภายนอกน้องจะดูเป็นคนดุๆ แต่เท่าที่ฟังน้องให้คำแนะนำแล้ว มันดูเป็นวิธีที่นุ่มนวลและซอฟต์มากๆ และตอนที่น้องแนะนำคนที่เขาคอมเมนต์เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเรียน น้องบอกว่าเราจะต้องวางแผนแบ่งเวลาให้ดี จัดการเวลาในช่วงนั้นให้มันเหมาะกับสิ่งที่เราทำ ดูสิทุกคนน้องอายุแค่ 23 เองนะ แต่น้องจัดการทุกอย่างได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยอะไม่แปลกใจละว่าทำไมน้องถึงผ่านมันมาได้ทั้งเรื่องเรียนและการทำงานไปด้วย เพราะน้องแบ่งเวลาได้ดีนี่เองค่ะทุกคน แล้วพอตอนน้องเล่าให้ฟังเรื่องคุณแม่ ซึ่งพอน้องมีชื่อเสียงมีรายได้เยอะขึ้น น้องก็ให้คุณแม่ออกจากงาน พักผ่อนอยู่บ้าน คือเมื่อก่อนคุณแม่มีงานทำมีเวลาว่างน้อย คุณแม่ก็จะไม่ค่อยว่างคิดเรื่องน้องเยอะเท่าไหร่ แล้วตอนนี้พอคุณแม่ว่าง คุณแม่ก็จะมีเวลาโฟกัสกับลูกมากขึ้น บางทีคุณแม่อาจจะเหงาด้วย เพราะว่าไม่มีอะไรให้ทำให้โฟกัสเหมือนเมื่อก่อนแล้ว และคุณแม่เองก็คงเป็นห่วงลูกด้วยแหละ จุดโฟกัสทุกอย่างของคุณแม่ก็คือน้อง แล้วน้องก็ไม่ค่อยมีเวลา และบางทีมีข่าวอะไรที่เกี่ยวกับน้อง คุณแม่ก็คงจะเป็นห่วงและอยากคุยกับลูกแหละ แต่น้องก็คงจะเครียดจากข้างนอกมามากแล้ว อาจจะไม่ค่อยอยากจะคุยเรื่องนี้กับคุณแม่สักเท่าไหร่ และคงไม่อยากให้คุณแม่เครียดไปกับตัวเองด้วย พอมีเรื่องอะไรที่แย่ๆ น้องก็เลยไม่ค่อยจะเล่าให้คุณแม่ฟังเท่าไหร่ แต่หัวอกคนเป็นแม่ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างของคนเป็นแม่ก็คือลูกอยู่แล้ว ยิ่งน้องกับคุณแม่อยู่ด้วยกันมาแค่2คนแม่ลูกด้วยแล้ว คือพี่ชมโคตรเข้าใจเลยอะทุกคน ด้วยความที่พี่ชมเองก็อยู่กับลูกชายมาแค่2คนเหมือนกัน อยู่กันมาตั้งแต่ลูกชายของพี่ชม5ขวบแล้ว จนตอนนี้ลูกชาย20แล้ว คือถ้าเป็นเรื่องของลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้าย เรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม มันจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและกังวลที่สุดสำหรับคนเป็นแม่อย่างเรา เพราะถ้าลูกทุกข์คนเป็นแม่ก็จะทุกข์ยิ่งกว่า คุณแม่คงอยากจะให้น้องระบายมันออกมาให้คุณแม่ได้ฟังบ้าง เผื่อน้องจะได้ดีขึ้น แต่ด้วยความที่น้องก็รักและห่วงคุณแม่มากเช่นกัน ก็เลยไม่อยากให้คุณแม่มารับรู้ คุณแม่จะได้ไม่ต้องกังวล แล้วยิ่งตอนที่น้องเล่าว่าน้องบอกคุณแม่ว่าน้องเหนื่อยมาก ถ้ากลับห้องไม่ได้นั่งดูทีวีด้วยอย่างงอนนะ คือแบบโถลูก ขนาดทำงานมาเหนื่อยๆ ก็ยังเป็นห่วงความรู้สึกของคุณแม่ กลัวคุณแม่จะงอนว่าลูกไม่มีเวลาให้ ทำไมหนูเป็นคนน่ารักและใส่ใจทุกคนแบบนี้ล่ะครับ แล้วด้วยความที่กลัวคุณแม่จะเหงา เพราะตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้ น้องเลยไปรับอาเมะมาเลี้ยง เพื่อเพิ่มลูกสาวให้คุณแม่อีกคน คุณแม่จะได้หายเหงา โอ้ยลูก หาวิธีแก้ปัญหาได้ตรงจุดมาก เพราะเท่าที่เห็นตาม IG ของคุณแม่ คือตอนนี้คุณแม่จะหลงน้องอาเมะสุดๆ และดูคุณแม่จะมีความสุขมากที่มีลูกสาวเพิ่มขึ้น แต่ไบรท์เองก็ดูหลงน้องอาเมะไม่เบาเหมือนกัน เพราะดูจากที่น้องเล่าว่าการได้ดูแลใครสักคนมันทำให้เรามีพลังในการออกไปทำอะไรอย่างอื่น เดี๋ยวนะลูก ดูแลใครสักคนเนี่ยหมายถึงอาเมะหรือหมายถึงเจ้าเมตวินกันแน่ และจากการที่น้องเล่าวันนี้ คือทำให้เราได้รู้ว่าห้องน้ำที่คอนโดน้องไม่มีประตูจ้า เป็นแบบโล่งๆไปเลย แล้วตอนน้องนั่งอยู่ในห้องน้ำ อาเมะก็จะเดินเข้ามาหาในห้องน้ำเลย โอ้ยลูก นี่หนูพูดถึงอาเมะหรือพูดถึงอาเมตวินกันแน่ เอาดีๆ ประตูห้องน้ำไม่มี แล้วเวลาถ่ายคลิปมาเห็นเป็นกระจกใสๆทั้งนั้นเลย โอ้ยแบบนี้ถ้าอาบน้ำตอนอยู่กัน2คนมันจะเหลืออะไรล่ะครับ โอ้ยลูก หนูทำให้อีแม่คิดดีไม่ได้อีกแล้วนะ น้องคนสนิทยิ่งมาค้างที่คอนโดบ่อยๆซะด้วยสิ แล้วแบบนี้อาเมะก็เห็นทุกอย่างหมดอะดิ เมะเอ้ย ย่าอยากกลายร่างเป็นหนูเหลือเกินลูก ตาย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  แค่คิดก็ใจสั่นมือสั่นหมดแล้วล่ะค่ะทุกคน ค่ะ แล้วตอนที่น้องเล่าว่าอาเมะเดินเดินเข้ามาแล้วหงายท้องใส่เหมือนอ้อนอยากให้เกาพุง แล้วติช่าก็ถามว่างั้นแสดงว่าชอบความขี้อ้อนปะ แล้วไบรท์ก็ตอบว่าชอบ ชอบคนอ้อน ชอบครับ ลูกครับ ทำไมตอนตอบว่าชอบคนอ้อน ทำไมหนูต้องหลบตาแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวนะลูก คือเขาถามถึงแมว แต่ที่หนูตอบมันคือคนนะลูก มันยังไงอ่ะ แล้วตกลงที่หนูเล่ามาทั้งหมดมันคืออาเมะจริงๆใช่ไหม เพราะหนูเล่าว่าบางทีเล่นเกม ดูบอลดูหนังกับแมว มีอะไรก็เล่าให้แมวฟัง เท่าที่ฟังมาทั้งหมด อีแม่ว่าหนูหมายถึงอาเมตวินแน่ๆ ไม่ใช่อาเมะหรอก เพราะถ้าตอบเกี่ยวกับแมว หนูไม่น่าจะเขินและหลบตาขนาดนั้น แล้วเขินตอนที่บอกว่าชอบคนอ้อนด้วยนะ มันยังไงลูก มันยังไง โอ้ย งานนี้ไม่รู้ว่าเพราะลูกมีพิรุธ หรือเพราะความขี้ชิปของอีแม่เองกันแน่ ที่ทำให้คิดว่าที่ลูกพูดมาทั้งหมดมันคือลูกพูดถึงเจ้าคนน้องอะ ลูกคงพูดถึงอาเมะแหละ แต่คงด้วยความขี้ชิปของอีแม่เองล้วนๆ เลยทำให้อีแม่คิดไปเอง ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนพี่ชมบ้างหรือเปล่าคะ ค่ะ แล้วตอนช่วงท้ายๆรายการพิธีกรบอกว่าสัปดาห์หน้าจะมีน้องวินมาที่รายการนี้ด้วย แล้วตอนติช่าพูดถึงวิน แต่ทำหน้าดีใจและเขินไปด้วย แล้วพอพูดชื่อวินแต่ชี้ไปที่ไบรท์ โอ้ยมันยังไงอะติช่าคะ หนูได้แสดง inner แทนพวกเราชาวด้อมไปหมดแล้วล่ะค่ะ แล้วเตก็ถามไบรท์ว่าที่ผ่านมาได้ให้คำปรึกษาอะไรวินบ้างไหม ไบรท์บอกว่าก็มีครับ อย่างช่วงถ่ายซีซั่นแรก เหมือนน้องเขามีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว แล้วมาที่กองแบบซีนมันก็ยาก ก็เหมือนแบบ down ไปหมดอะไรเงี้ยครับ แต่คือพวกผมปกติไม่ค่อยคุยอะไรกันเยอะ คือเป็นสไตล์แบบว่าเราไม่ต้องมานั่งพูดปัญหาว่ามีอะไรอะไร แล้วเตก็บอกว่าคือแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางทีคือแบบน้อยแต่มาก แล้วไบรท์ก็บอกว่าคือเขาจะเป็นแนวแบบว่าเราก็รู้ว่าเราโตๆกันแล้ว เราแก้ปัญหาเองได้ แต่บางทีก็แค่ต้องการกำลังใจ แบบให้รู้ว่า support มึงอยู่นะอะไรแบบนี้ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ไบรท์เป็นมาตลอด คือไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ แค่ทำให้น้องรู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างๆวินเสมอ คือเหมือนอย่างที่เตบอกคือคู่นี้น้อยแต่มาก คือเขาเป็นแบบนี้กันมาตลอดจริงๆ คือสิ่งที่เขาทำให้กันมันดูเล็กน้อยนะคะ แต่มันมีผลกับจิตใจและความรู้สึกของอีกฝ่ายแบบเต็มร้อยมากๆ คือแต่ละคนแต่ละคู่ก็จะมีวิธีแตกต่างกันไป แต่สำหรับคู่นี้เขาแค่มองตาก็เข้าใจกัน มีกันและกันอยู่ในความคิดความรู้สึกเสมอ พวกเขาถึงมีกิริยาอาการหลายๆอย่าง ที่มีแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่เข้าใจ ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดและรู้สึกอะไรอยู่ ค่ะ รายการนี้ทำให้เราได้เห็นมุมมองและแนวคิดที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆของไบรท์ น้องเป็นคนที่คิดบวกมาก เป็นคนที่มีทัศนคติดีกับทุกๆอย่างจริงๆ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่ไม่ว่าน้องจะเจอกับอะไรที่มันแย่แค่ไหน แต่น้องก็สามารถปรับตัวและรับมือกับมันได้ดี คือความคิดของน้องดูโตกว่าอายุจริงๆนะทุกคน ซึ่งเด็กในวัยนี้สามารถคิดและทำได้ถึงขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แต่น้องทำได้และทำมันได้ดีซะด้วย ปลื้มใจแทนคุณแม่ของน้องจริงๆค่ะ ที่มีลูกที่น่ารักและจิตใจดี เข้มแข็งและอดทนได้มากมายขนาดนี้ ไบร์ทครับ ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ใช่แม่ที่แท้จริงของหนู แต่แม่อยากให้หนูรู้ไว้นะลูก ว่าแม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆ ขอให้หนูน่ารัก และมีทัศนคติที่ดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ รับรองว่าไม่ว่าจะมีเรื่องแย่ๆอะไรเข้ามา มันก็จะไม่สามารถทำร้ายหนูได้ เพราะสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ที่หนูมีที่หนูเป็น มันจะเป็นเกราะคอยคุ้มภัยให้หนูเอง ขอให้หนูเป็นเด็กที่คิดดีทำดีแบบนี้ต่อไปนะครับ คนเก่งของแม่ ค่ะ วันนี้พี่อีทก็ได้อัพสตอรี่ว่ามีคนเอาเค้กมาอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับเจ้าคนน้องด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะคะ อาจจะเป็นที่กองถ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วเจ้าคนน้องก็โพสต์สตอรี่ของพี่อีทไปลงที่สตอรี่ของตัวเอง เพื่อเป็นการรายงานคนพี่เป็นหนึ่งกลุ่มว่าผมอยู่นี่นะ มีคนเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดผมด้วย แล้ววันนี้เจ้าคนพี่พอไลฟ์เสร็จก็อัพสตอรี่รายงานคนน้องเหมือนกัน ว่าได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปกับใครบ้าง และพอถึงคอนโดแล้วคนพี่ก็อัพสตอรี่รายงานน้องอีก ว่าพี่กลับมาถึงคอนโดแล้วนะ ตอนนี้อยู่กับลูกสาว เมื่อไหร่จะเสร็จงาน เมื่อไหร่จะกลับมาพี่รออยู่นะ อะไรงี้ โอ้ยคู่นี้พอห่างกันทีไรเป็นแบบนี้ทุกที รายงานกันตลอดตลอด รายงานเป็นระยะ วันนี้คนพี่ท่าทางจะคิดถึงน้องมาก เพราะรายงานน้องตลอดเลย วันนี้คนพี่อัพสตอรี่เยอะกว่าคนน้องอีกด้วย คงอยากให้น้องรู้แหละว่าไปไหนทำอะไรกับใครมาบ้าง โอ้ยรายงานเก่ง คิดถึงแฟนเก่ง ห่างกันเป็นไม่ได้ ห่างปุ๊บรายงานปั๊บ พอวันไหนอยู่ด้วยกันเงียบสนิทเชียวนะ ถึงอัพก็อัพงานไม่ค่อยอัพหน้าตัวเองลงเท่าไหร่ แต่พอห่างกันปุ๊บ อัพหน้าตัวเองลงให้อีกฝ่ายเห็นจะได้หายคิดถึง โอ้ยไม่ค่อยคลั่งรักกันเลยเนาะคู่เนี้ย ค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นคนคิดถึงกัน และได้เห็นมุมมองทัศนคติดีๆของเจ้าคนพี่ ทำให้เราได้ซึมซับพลังบวกมากขึ้น ทำให้เราได้มีแรงต่อสู้และจัดการกับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต คือการที่เรามาเป็นแฟนคลับของเขา สิ่งที่เราได้รับมันไม่ใช่แค่ความสุขเท่านั้น แต่เรายังได้แนวคิดและมุมมองที่ดีๆนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราเองได้อีกด้วย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจในการได้เป็นแฟนคลับของศิลปินคนหนึ่ง มันทำให้เราได้มีแรงในการใช้ชีวิตต่อไป ค่ะ วันนี้เราได้รับพลังบวกกันแล้ว งั้นไว้เราค่อยเอาพลังที่ได้ในวันนี้ มาหวีดโมเมนต์กันต่อในคลิปหน้านะคะ เพราะคิวต่อไปงานคู่จ้า งั้นสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ค่อยหวีดกันต่อในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ